เรากำลังจะไปไหนครับ
ราชบุรีสวนผึ้งค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ชื่ออะไรนะ สเปคสเปค
ยานค่ะ
อ่ามูตูนะคะ แล้วก็เรามาถึงสวนของพี่เม่พี่หยกเรียบร้อยแล้วอ่าน่าจะประมาณปีที่แล้วหรือว่าสองปีที่แล้วที่มูตูมา กับตอนนี้ต่างกันมากเลยนะคะ ตอนนี้ของกินเพียบเลยค่ะ <laughs> รู้สึกว่าแบบมะพร้าวมะพร้าวนี่เต็มไปหมดเลยค่ะ
เอาปีที่แล้วเป็นยังไงครับปีที่แล้ว
อ่าปีที่แล้วมันยังรู้สึกว่าแบบไม่มีผลไม่มีอะไรเลยนะคะ
อืม
แต่ว่าปีนี้อ่าทุกอย่างดีขึ้นหมดเลยนะคะ ก็คือแบบสวนในฝันเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมคะพี่ออน
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนจ๊ะ
สวนผึ้งค่ะ
แล้วก็
บรรยากาศเป็นยังไง
แล้วก็จะวนไปวนมานะครับ
อากาศดีมาก
ใช่ นะคะ รอบๆค่ะจะมีแบบผลไม้อย่างโกโก้ก็มีนะจ๊ะ เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยไงไม่รู้สวิตเซอร์แลนด์
ค่ะหยกมรกตพันธวีเกียรติค่ะ
พันธิตยาวิจิตรกุลวงศาเม่ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วชื่อ ของสวนหรือไร่พี่นี่ชื่ออะไรครับ
Space เก้าหนึ่งสี่ ค่ะ
มันมีความหมายว่ายังไงครับ
ก็เราเนื่องจากว่าด้วยความไม่รู้อะนะคะเราทดลองถูกทดลองผิดส่วนมากก็จะผิด เราก็เลยคิดว่าเออเนี่ยมันเหมือนเป็นห้องเรียนอะมันเป็น
เป็นพื้นที่
มันเป็นพื้นที่ที่เอามาทดลองดูว่าเออมันเออ ทำอะไรได้บ้างแล้วจริงๆอะเราอะอยากทำ เขาเรียกว่าการอยู่แบบยั่งยืนเรื่องการใช้โซล่าร์เรื่องการใช้น้ำหมุนเวียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเคยฝันเอาไว้ว่าเออเราจะมาทำแบบนั้น
ซึ่ง Space มันหมายถึงพื้นที่ ซึ่งพื้นที่ที่เราจะทำอะไรเรียนรู้อะไรของเราใช่ไหมคะ แล้วก็ Space เนี่ยมันคือเอ่อ คือเริ่มจากคำว่าพื้นที่ พื้นที่ว่าง พื้นที่ที่เราอยากอยู่ พื้นที่ที่เราจะเรียนรู้ แล้วก็สำหรับเรา Space มันหมายถึงอวกาศด้วย
อืม
เราโตมาในเมือง ดังนั้นน่ะที่เนี่ยมันเหมือนเป็นแบบ เป็นอวกาศสำหรับเราอะเราเจอค้นพบสิ่งแปลกใหม่ที่ไม่เคยเจออะไรที่ไม่เคยเห็นก็ได้มาเรียนรู้ว่าไม่เคยเห็นไม่ได้แปลว่ามันไม่มีอยู่จริง
ใช่
ซึ่ง เก้าหนึ่งสี่ เป็นเลขที่บ้าน <laughs> เลยชื่อ
ค่ะ
Space เก้าหนึ่งสี่ ค่ะ
ก็จริงๆถ้าเกิดพูดแบบเก้าหนึ่งสี่ ลองลองดูเก้าหนึ่งสี่ก็เก้าหนึ่ง
ใช่ ก็เป็นอีกความหมายซ่อนเหมือนกัน ฝากอยู่กับ ที่เดี๋ยวไอ้ตรงที่เขาขุดอยู่มันเคยเป็นร่องเดิมที่หยกขุดไว้แล้ว แต่พอน้ำมันมามันเอาทรายเอาตะกอนมา มันถมกลับไปเท่าเดิม ทีนี้เขาออกไอเดียกันว่าเดี๋ยวเขาจะขุดเป็นบ่อตะพักคืออย่างเมื่อกี้ที่พี่บวยบอก คือให้มันมีดักตะกอน เพื่อไม่ให้มันมาทับถมที่เดียว เขาจะตัดเนี่ยกอไผ่เนี่ยค่ะ
ตอนนี้เราเจอปัญหาอะไรครับพี่ อ่ะ โอ้โหเอาแบบเมื่อกี้
โอ้นี่อินทรีย์วัตถุ
แค่สองร้อยขนาดฝนตกปล่อยๆก็เก็บน้ำได้อะเออก็โอเคไปคลองไส้ไก่เนาะ แล้วต้นไม้มันก็ปลูกมันก็โตเร็วจ้าเต็มพื้นที่ มันคุมแบบว่าคุมอย่างเงี้ย
คุมคุมมะขาม
คุมที่พื้นอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็มะขามมันก็เห็นบ้างบางต้นแต่ว่าพี่ว่าเดี๋ยวจะไปตรงโคนต้น
แล้วทำไมถึงต้องเป็นราชบุรีครับ
ทำไมถึงต้องเป็นราชบุรีสวนผึ้งก็คือเริ่มจากว่าเราถ้าเกิดเราจะเรายังทำงานอยู่แล้วถ้าเกิดเราจะไปทำเสาร์อาทิตย์เราก็ไม่สามารถที่จะขับรถไปไกลๆได้ใช่ไหมคะเราก็มองว่ากรุงเทพจะขับไปที่ไหนได้ภายใน
สวนผึ้ง
สองถึงสาม ชั่วโมงถ้าเกิดไปทางตะวันออกก็จะเป็นโคราชเขาใหญ่อะไรเงี้ยตอนนั้นดูราคาค่าที่แพงมากเราก็เลี้ยวมา
เราไปดูจริงๆเราไปดูนคเอ่อไปดูนครนายก
ราชบุรีแทน เราไปดูนครนายกด้วย
แล้วก็ตกใจมากนครนายกแพงมาก
แพงมาก
แล้วก็ไปดูไปดูปทุมไปดูสุพรรณไปดูมาหลายที่
ค่ะ
แล้วพบว่าเราไปสุพรรณนะแต่เราไม่ชอบที่แบนๆอ่ะ มันร้อนแล้วมันมันแบนๆ
อืม
อืมแล้วก็เรามาเจอที่เนี้ยก็คือมีคนรู้จัก
อืม
อ่าพามาว่าเออตรงนี้มีที่อยู่ก็ดูมาเลยซึ่งตอนนั้นก็ยังดูไม่เป็นไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคืออะไรแล้วก็ได้รับการต่อต้านจากที่บ้านเพราะว่าทุกคนพอรู้ว่าเรามีความสนใจว่าจะซื้อที่มาทำอะไรเนี่ยหรือมาอยู่เนี่ยคือทุกคนต้องการให้เราไปอยู่ที่ดินติดถนน
ใช่
แล้วก็มองเรื่องของการค้าขายอืมตอนนั้นตอนนั้นตอนที่เรามาได้ตรงนี้เนี่ยเป็นป่าโทรมเป็นเป็นสวนผลไม้เก่าที่โทรม
มะละกอเป็นไงครับ อร่อยมาก มันมั่นใจได้ไม่มีไม่มีเคมี
อันนี้เป็นสารที่อาจารย์ฝากไว้แล้วก็มีถึงพวกเราทุกคนนะคะ ถึงพวกเราทุกคนขอขอบคุณพวกเราที่มาช่วยเอามือเอาแรงช่วยหยกกับเม่พวกเราจะไม่ทิ้งกันคอยช่วยเหลือกันพวกเราจะอดทนมีความเพียรจะไม่พูดมาก พูดมาตั้งแต่เช้า เราจะไม่ทะเลาะกัน สามัคคีเป็นพลังค้ำจุนแผ่นดินไทย
กับสายไฟวางอยู่ เพราะฉะนั้นน่ะเราเลยจกต่อไม่ได้หนึ่งแล้วก็ เราจกไปแล้วเนี่ยมันเป็น มันเป็นทรายครับ มันพอมันเป็นมันเป็นทรายปุ๊บเนี่ยพอเราจะเอาที่เราคิดว่าเราจกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะมาซ่อมถนนตรงนี้ปุ๊บเนี่ยด้วยความที่มันเป็นทรายปุ๊บเนี่ยอนาคตเวลาเราวิ่งไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ทรายเนี่ยมันแตกออกถนนก็จะพัง ไปเรื่อย เพราะฉะนั้นก็เลยก็เลยพอเราจกไปปุ๊บเราเห็นปัญหาสักพักหนึ่งปุ๊บเนี่ยเมื่อกี้เราก็มานั่งคุยกันกับเจ้าของแปลงแล้วก็ พี่บวยว่าเออไหนๆเราจกไปแล้วปุ๊บเนี่ย ตรงเนี้ยเราจะทำอะไรดี ก็เลยมีความคิดว่าเราอาจจะทำเป็น
โอ้น้ำมาแล้วก็เกี่ยว
อาคารน้ำใต้ดินแทนก็เลยเดี๋ยวจะ ให้พี่บวยนะครับช่วยอธิบายในการ วิธีการทำ
ใหม่เอาน้ำผิวดินแก้ปัญหาน้ำหลาก น้ำเจิงผิวดินน่ะน้ำจะหลากเราเลย แก้ปัญหาน้ำหลากเราเอาน้ำลงไปใต้ดินเพื่อไม่ให้บริเวณเนี้ยเจิ่งนองหรือแฉะหรืออะไรทำให้ผิวดินเราแห้ง งั้นการทำน้ำเล่นเราน้ำใต้ดินลงไปซึมก็เหมือนบ่อพักน้ำ ขนาดของบ่อเนี่ย จะลึกจะใหญ่เนี่ยอยู่ที่มวลของน้ำไม่เยอะไม่เยอะ ถ้ามวลน้ำเยอะก็ บ่อก็ถี่หน่อย โดยทั่วไปที่ทำกันประมาณลึกประมาณเมตรห้าสิบ เมตรห้าสิบถึงสองเมตร เป็นวงกลมเขาเหมือนขุดวง นะครับ แล้วก็เป็นระยะเหมือนบ่อพัก ถนนเนี่ยแหละแต่เนี่ยคือเอาน้ำลงใต้ดิน ก็คือแก้ปัญหาน้ำหลาก วิธีการทำก็คือ มันต้องมี พอเราขุดบ่อ ขุดบ่อเสร็จแล้วก็ เอาท่อ คือคือ น้ำกับอากาศ
ยาวเฟื่อย
ต้องมีท่อระบายถ้าไม่มีท่อระบาย น้ำไม่ลงอากาศมันดันงั้นเราต้องมีท่ออากาศวางเลย ท่ออากาศถ้าเราทำง่ายๆบางทีเราต้องคอยจับ เวลาผมทำของผมผมก็เอาหินมาลองแล้วเอาเข่งอ่ะ เข่งอ่ะคว่ำแล้วเจาะรูเข่งแล้วก็เอาท่อมาสวมไว้มัน
เอง
เข่ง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 แล้วอ่ะเข่งผลไม้ที่มีรูข้างๆอ่ะ
อันนี้คือเหมือนแบบมาสาธิตให้ดูเพราะว่าเมื่อกี้เจอเจอปัญหาเจอปัญหาเราเลยหยุดแล้วก็ไหนๆมีหลุมแล้วก็เลยทำให้ดู
คือปัญหาคือเราเจอทรายเนาะขุดไปเจอทราย
โอ้ เจอทรายเจอท่ออีก
อุ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ต้นโกโก้ โอ้ยเก่งมาก เนี่ยหวานไหม อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
อ๋อสุดยอดมากเลยค่ะ
อ่ะพี่ต้นอ่ะ
ได้ไหมอ่ะ
โอ้
รู้เลย
อันนี้มันเป็นกล้ามเนื้อมัดเดียวไง
พี่ดูเขาวางฝายให้ผมดิ
พี่บ๊วยบอกไอเดียพี่ว่าดีเลยนะทำข้างบ้านด้วยเป็น
อย่าเพิ่งถ่ายดิให้พวกเกียร์ฟันแมคโครให้เห็นว่านี่ผลงานไม่ได้ใช้แมคโครใช้จอบ ถ่ายไม่เอาเดี๋ยวก่อน
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวเขาเห็นฟันแมคโครหมด
ไม่ได้ไม่ได้
เออฝีมือจอบล้วนๆเนี่ย
โอ้โหแต่แมคโครอยู่ข้างหลังเลยนะพี่
อย่าถ่าย
อ๋อผมนึกว่าชนชนลูกมะพร้าวกัน ไม่นะครับ
ชนลูกมะพร้าว นี่วายวายมะพร้าวนะครับ
เหนื่อยไหมครับพี่แพท
สิ่งที่พวกเราทำเนี่ยมันเป็นโมเดลระดับประเทศนะครับ ประเทศเราต้องหันมาตรงนี้ ผมพูดตั้งแต่โควิดเกิดเนี่ยผมบอกว่ามันโควิดจะเกิดกี่รอบเนี่ยประเทศไทยรอด ยังไงก็รอด แต่ประเทศทางแถบ ยุโรปเนี่ยเขาส่งอาหารกันไปไม่ได้ บางประเทศไม่มีอาหารเลยมีแต่หิมะแต่ของเราเนี่ย สุดยอดอยู่แล้วเรารอด เพราะเราสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้
เรามองมันว่าไง เห็นไหมครับว่ามันมีกิ่งก้านออกมาจากลำต้น เราต้องการลำต้นที่ตรงไป หรือเราต้องการที่มันต้องการกิ่งก้านบางกิ่งที่ไว้บังเป็นร่มเงาด้วย ตรงนี้มันอยู่ที่ตำแหน่งของมัน เราจะใช้ประโยชน์ของมันจากอะไรบ้างจากเนื้อไม้ในอนาคตจากความสูงใหญ่เป็นป่าชั้นที่ห้า หรือเราต้องการร่มเงาของกิ่งนี้เอาไว้ เห็นไหมครับว่าวัตถุประสงค์ของคนเนี่ยมันแตกต่างกัน ถ้าเราไม่ต้องการร่มเงาตรงนี้ตรงนี้สามารถลิดกิ่งได้แล้ว นะครับ
แล้วแล้วถ้าเราต้องการให้ต้นมัน โตอ่ะอ่ามันฟ้างมันใหญ่อ่ะ
ก็ต้องเอาหนึ่งถ้าสูงถ้าสูงเราจะเอาด้านข้างออก ถ้าออกข้างเราต้องเราก็ต้องเอายอดออก แต่ความความใหญ่ของมันเนี่ยมันจะใหญ่ตามสภาพความสมบูรณ์ของดิน นะครับซึ่งมันจะทยอยโตช้าโตเร็วแล้วแต่ความสมบูรณ์ หรือไม้ที่อยู่ข้างเคียงด้วย มีผลเหมือนกัน นะครับ อันนี้วัตถุประสงค์ในการมีต้นไม้ของเราเนี่ยเราต้องการป่าหรือเราต้องการต้นไม้ต้นใหญ่ต้นเดียว มันก็แล้วแต่ทัศนะของเราด้วย อย่างผมเนี่ยผมไม่ต้องการต้นไม้ใหญ่แต่ผมต้องการต้นไม้ที่ทยอยโตทีละนิดทีละนิดแต่ต้องการความหลากหลายทางชีวภาพ ให้มากที่สุดมีต้นไม้หลายประเภทให้ผมได้ใช้ประโยชน์ จะโตช้าไม่เป็นไรจะเล็กไม่เป็นไรแต่ค่อยๆโตค่อยๆโตขึ้นไป อ่ะอันนี้มามาถึงการตัดแต่งกิ่งนะครับ แต่ตัดแต่งถ้าเราไม่เอา นะครับเราต้องการให้มันไปเสริมตรงนู้นการที่มันมีอาหารมาเลี้ยงตรงนี้มันก็เป็นส่วนที่ดึงอาหารมาความโตของมันช้าลงตัดลงมาเลย
ไม่พี่บวยเขาบอกว่านี่มันไม่ใช่ตัดนะเลื่อย
เลื่อยแต่ง
เลื่อยกิ่ง
เดี๋ยวจะทุกคนจะตีความผิด
อันนี้เห็นไหมเห็นกิ่งไม้ที่ไม่ล้มไหมไหมใช่ไหมครับ อันตรายนะ
ตัดแล้วเนี่ย
มันมีน้ำหนักมันมีอะไรนะครับ แม้กระทั่งเครื่องมือเราเองก็มีอันตราย นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องคมมีดคมเลื่อยให้ระวังด้วย แล้วการตัดแต่งกิ่งเวลาที่เราตัดแต่งกิ่งลงมาเนี่ย กิ่งมันค่อยๆร่วงลงมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ตรงแผลเนี่ยมันเผยอนิดนึง แต่บางกิ่งของต้นไม้บางประเภทเนี่ย ถ้าเราจังหวะการเลื่อยไม่ดีอ่ะ ก็จะกลายเป็นว่ากิ่งของมันอ่ะบีบเลื่อยเลื่อย ทำให้เราชักเลื่อยไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องมีจังหวะ อันนี้เรียนรู้ได้จากประสบการณ์ว่าตอนไหนจะชักให้ขาดเร็วๆ หรือรอเวลาได้นะครับ โอเค
ก็อันนี้สายันครับต้นสายัน อันนี้สายันครับ สายันตายแล้วพี่ ก็สายันไงตายแล้ว
สายันสัญญาสายัน
ชื่ออะไรครับ
อาจารย์สุขชัยค่ะ
คือ
กับพี่
ขึ้นมา
อาจารย์สุขชัยจากกับพี่แต่ไล่สุขกลางใจ
เขาจะไม่เอาไว้ แต่ถ้ากิ่งที่มันค่อนข้างเอ็นอะไรเงี้ยดัดได้ ให้มันเข้ารูปทรง แต่แต่มันก็จะคืน แต่เรายังชะลอเวลาความเสื่อมของมันได้ เอาไปใช้งานได้นะครับ พอสมควร นะคราวเนี้ย เวลาเราเลื่อยเนี่ย ยกตัวอย่างเช่น หากเราไปทำงานแล้วเราเลื่อยตรงนี้ สมมติเราเลื่อยตรงนี้ มันอาจจะมีกิ่งที่บางกิ่งอ่ะ มีกิ่งแห้งใช่ไหมครับร่วงเอง นี่มา พอมันก็จะขาด
อ๋อ
นะครับคราวนี้เรายืนอยู่ตรงนี้เราได้งานแล้ว แต่บางทีเดินเยอะๆมันเหนื่อย เราหันมาดูกิ่งอื่นต้นอื่นบ้าง เราก็จะยืนอยู่ที่เดิม แล้วเราก็มาตัดกิ่งอื่นบ้างก็ได้ เข้าใจไหมครับมันก็แค่ขยับมุมนี้ ก็บริเวณนี้ตรงนี้ผมถามว่าไอ้มุมเนี้ยซึ่งมันเกือบจะเป็นร้อยแปดสิบองศา ถ้าเราแบ่งครึ่งมุมอยู่มันก็มีจุดของมันเหมือนกัน ผมถามว่าถ้าลากจากตรงเนี้ยจุดนี้มาตัดตรงเนี้ย มันใช่ไหม มาถึงตรงเนี้ยมันใช่ไหม
ไม่ใช่
ตรงไหนมันน่าจะดี ก็คือครึ่งมุม นะครับ คือไม่สูญเสียวงแหวนจนเกินไปจำได้ไหมครับ นะครับ แล้วเราก็รักษาให้รูปทรงมันสวยเหมือนกับว่าไม่ถูกตัดแต่งมาเลย หรือถ้ามีปุ่มปมก็น้อยมากไม่สะดุดตาจนน่าเกลียด แล้วเราก็แต่ง คราวนี้ขนาดของกิ่งเนี่ยมันใหญ่ โชคดีที่มันอยู่ต่ำ นะครับทำให้เราทำงานได้ดีพอสมควร เราอาจจะเอาเลื่อยที่มันเหมาะมือแค่นี้ก็มาเลื่อยได้ หรือกิ่งกิ่งเนี้ยถ้าจะลองทนทำอยู่เพราะเลื่อยคือมันเรื่อยๆเรื่อยๆบางครั้งผมเลื่อยกิ่งกิ่งหนึ่งที่ผมไม่ได้เอาเครื่องมืออื่นไปเลยเนี่ยผมยืนเลื่อยชักไปชักมาอยู่สามร้อยครั้ง ถึงจะได้หนึ่งกิ่ง เพราะฉะนั้นมันก็หนึ่งได้งาน สองได้คุณลักษณะภายในตนด้วย เรามีความเพียรด้วย นะครับก็เลือกเอาก็เลือกเอาแต่งานของเราเนี่ยมันเป็นงานประเภทพลวัตไม่หยุดอยู่แล้วแล้วก็ได้เรียนรู้ตัดกิ่งใหญ่ทำยังไงได้เรียนรู้ตัดกิ่งเล็กทำยังไงได้เรียนรู้ตัดแต่งปุ๊บใบเลื่อยมันคาอยู่ทำยังไงเอาเชือกไปผูกมันล้างลงมาล้างลงมาเพื่อที่จะดึงใบเลื่อยออก เราก็ต้องเตรียมเครื่องมือสำหรับโยนเชือกขึ้นไปคล้องแล้วก็ล้างลงมาเมื่อคราวที่ใบเลื่อยมันติด ก็มี หรือบางทีเรารู้จังหวะแล้วว่ากิ่งแบบเนี้ยมันจะค้างอยู่นาน นะครับแล้วจะหนีบทำอย่างไรเราถึงจะชักเร็วจนเราไม่ต้องให้เลื่อยมันติด อันนี้เป็นประสบการณ์เป็นการสร้างความสามารถให้กับตนเองซึ่งถือเป็นเรื่องดีให้ทยอยทำโอเคไหม ถ้าเราอยู่ตรงนี้เราใช้เวลาอยู่พอสมควร แต่ถ้าเราจะเดินไปเลย ก็แล้วแต่ ลองดูก็ได้เขาบอกว่าการตัดแต่งต้นไม้ที่ดีคือ ตัดแต่งแล้วให้เหมือนกับว่า ไม่มีใครดูแล้วไม่รู้เลยว่าตัดตัดแต่งกิ่งมาแล้ว นะครับให้มันเหมือนเป็นธรรมชาติเดิมๆได้ทั้งความสวยได้ทั้งความอุดมสมบูรณ์ ลองดูนะครับค่อยๆไป เห็นรอยแล้วใช่ไหมเห็นรอยแล้วใช่ไหม
ได้ไหม
ได้ครับ
ได้
รอยเลื่อยไม่ควรจะขนานกับตัวกิ่งที่เราจะตัด
นี่ครับถ้ามันทับโอเค โอเคไหม โอเคครับ
ปลูกป่ามีห้าระดับ ปลูกป่ามีห้าระดับฟังให้ได้สับกลับไปปลูกป่า หนึ่งสูงสองกลางสามเตี้ย หนึ่งสูงสองกลางสามเตี้ยสี่เรียดีห้าใต้ดีหัวจึก คล่องแคล่วครื้นเครงคึกคัก คล่องแคล่วครื้นเครงคึกคักหางปลุกจักจักเงียบปลุกตับตับหัวปลุกจักจักเงียบปลุกตับตับ
ใช่มันมีมีหัวขึ้นมา
อะไรพี่
มีอะไรบ้างวะตอนนั้นที่เจอ
หัวอะไรไม่รู้ด้วย พี่ก็น่าพูดนะ
หัวใจ
เป็นป่านะคะป่าห้าระดับของพี่พี่หยก พี่เองนะคะ ที่ราชบุรีสวนผึ้งโอ้โหบรรยากาศดีมากเลยค่ะวันนี้อุณหภูมิสิบกว่าเองนะคะ และที่เห็นในมือก็คือ
พี่ปุ้มขับจากทำฟาร์มสมดุลจะแชร์เพราะว่าพี่ปุ้มเคยมาที่นี่
เบอร์รี่เมาค่ะลองชิมดูได้ค่ะอร่อยมาก
สามปีที่แล้วอ่ะสามปีพอดีหลังจากที่เราได้
ให้พูดถึงกิจกรรมเอามื้อวันนี้ครับพี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึก รู้สึกตื้นตันกับเพื่อนที่มา ว่าเออเขามาแบบ แบบเวลาเราไปเอามื้อเราก็รู้สึกว่าเออเราเราก็อยากเต็มที่ให้ให้เพื่อนแบบให้เพื่อนเห็นว่าจากก่อนเรามากับหลังเรา กลับไปแล้วมันมีความแตกต่างมันมีความสำเร็จเพื่อนไม่ได้อยู่ ไม่ได้ลุยคนเดียว อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็รู้สึกตื้นตันเวลาแบบเออเพื่อนมาแล้วแบบทำให้ มาช่วยคิดช่วยทำอย่างเงี้ยค่ะ
อืมของพวกเราก็ไปก็ตั้งแต่เริ่มเข้ามาได้รู้จัก ที่นี่แล้วก็ได้รู้จักเพื่อนๆอ่ะเราก็ไปเอามื้อมาหลายที่ แล้วก็พอทันทีที่รู้ว่าเออมันถึงคิวเราแล้วนะอะไรเงี้ยเราก็จองรู้รู้ล่วงหน้าเป็นปีแต่เรายังรู้สึกว่าณวันเนี้ยอะไรที่ทั้งๆที่เรารู้ล่วงหน้าแล้วเราก็เออยังเรายังรู้สึกว่ามันบกพร่องอยู่เนาะแต่ใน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 ความรู้สึกว่าเออเราน่าจะทำให้ได้ดีกว่านี้ ในในขณะเดียวกันสิ่งที่เรารู้สึกว่าเออมันมันประเมินค่าไม่ได้อะคือแต่ละคนมาแล้วได้แชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้คือเราได้แจ้งไปล่วงหน้าเนาะว่าที่นี่ทุกคนคิดว่าน่าจะคาดหวังอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่เราได้รับอะมันเกินคาดความคาดหวัง เอ่อเราได้ เราได้เห็นมุมมองอื่นๆได้เห็นเอ่อเห็นสายตาที่เพื่อนมองมามีคำถามมากมายว่าเฮ้ยเอ่อสวนของยูมันดีอยู่แล้วนี่มันไม่ไม่เห็นมีอะไรที่จะต้องมามาช่วยเหลืออะไรเลยซึ่งมันทำให้ เอ่อเราอะสามารถเอาเอารูปเก่าๆอะแล้วบอกเขาว่าเอ้ยตอนที่เราเริ่มต้นอะมันก็ไม่มีอะไรเลยเหมือนกันมันก็ทำให้เขาได้เห็นว่าพอทันทีที่เราได้ได้น้อมนำเอาแนวคิดได้ทำตามได้ลองผิดลองถูกอย่างอาจารย์อะเคยบอกว่าเออถ้าทำถูกไปสมหมดมันคงไม่ใช่ เปิดให้เขาเห็นเลยว่าเราทำอะไรผิดบ้างทำอะไรถูกบ้างเนาะ จนณวันเนี้ยก็ยังเป็นมีความผิดถูกสิ่งที่เราคิดเอาไว้ว่าเออเราบอกเพื่อนไว้ล่วงหน้าว่าอันเนี้ยเราทำไม่ได้เราอยากต้องการได้แรงมาช่วยกันทำแต่พอทำพอทำไปเริ่มต้นทำอ่ะปรากฏว่ามันไม่ใช่เราก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมกันไปด้วยกันแล้วก็จะมีเพื่อนๆที่เออแนะนำนี่นั่นกันมาว่าน่าจะเป็นแบบนั้นน่าจะเป็นแบบนี้ได้ทดลองซึ่งจริงๆแล้วเหตุการณ์วันเนี้ยอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้เพราะว่าช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาฝนตกไม่หยุดแล้วก็มีน้ำท่วมในที่ ยกได้โทรไปปรึกษาอาจารย์ปัญญา บอกอาจารย์ว่าเอออยากจะเลื่อนเพราะว่าเกรงว่าจะไม่ได้งานกลัวคนมาแล้วเขาจะไม่ได้เรียนรู้อะไรอาจารย์บอกว่า จงทำต่อวันเดิมนี่แหละเพราะปัญหานี่แหละคือสิ่งที่จะทำให้เราเรียนรู้ทำให้เพื่อนๆเรียนรู้เพื่อนจะได้มาแล้วก็มาคุยกันว่าเออเมื่อเจอปัญหาแบบเนี้ยเราจะหาทางออกกันยังไงหมายความว่าวันนี้เพื่อนๆที่แปลงยังเป็นแปลงว่างเปล่าที่ต้องลงต้นไม้อยู่เนี่ยเขาจะได้เห็นว่าอนาคตอะเมื่อเขาเดินตามแนวทางเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกับที่สวนเรากำลังเป็นอยู่แล้วเขาอาจจะเจอปัญหาแบบเดียวกันกับเราก็ได้แล้วเรากำลังเรียนรู้ทางออกร่วมกันอยู่ค่ะ เอ่อวันนี้นะคะขออนุญาตมันดูคำหัวเอ่อ สิ่งที่เราได้ทำกันเป็นไปตามแผนตามกำหนดการแต่ว่ามันมีการเปลี่ยนวิธีการเล็กน้อย ก็ต้องขอบคุณที่ทุกคนมาช่วยกันแล้วทำให้เราทำในสิ่งที่เราคิดจะทำแล้วเราไม่มีกำลังทำ